ท่านอ้นโพสต์ล่าสุดยังอยู่ไทยต่อหลังมีข่าวลือจ่อกลับอเมริกา ยืนยันไม่มีใครมาเบรก เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2566 เพจ Facebook ของท่านอ้นวัชเรศรได้เผยแพร่ข้อความที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า วันนี้ได้เดินทางมาเยี่ยมเมืองหลวงเก่า นั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยจะอยู่ที่นี่อีกหลายวัน พร้อมติดแฮชแท็กว่าผัดไทยของฉันอยู่ไหน พร้อมกับข้อความว่าไม่มีใครมาเบรกทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวได้มีคนเข้ามากดไลค์กดหัวใจแถมยังแชร์โพสต์ดังกล่าว และแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ในขณะนี้อีกด้วย โดยโพสต์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นหลังมีกระแสข่าวว่าท่านอ้นจะเดินทางกลับไปยังสหรัฐอเมริกา ในวันที่ 13 สิงหาคมนี้ ซึ่งท่านอ้นได้โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงข้อเท็จจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ